สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชุงหมัง Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาลองทำอ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งซึ่งผมลองทำไปแล้วแหละ นะครับ ก็อันนี้ผมจะมาหาที่ ที่ตั้งนะครับผม ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็คือไปดูนะครับคลิป ของพี่ๆหลายๆคนนะครับ ก็ไปสะดุดใจของพี่อ่า ชื่อว่าอิสานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าผมกดติดตามพี่เขาไว้แล้วแหละนะครับเขาก็สอน ทำเกี่ยวกับพวกเกษตรนะครับ ก็ตอนนี้ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเกษตร แต่ว่าเรายังไม่ได้ เก่งนะครับ เราก็ต้องศึกษาจากพี่ๆคนอื่นนะครับ ก็ถือโอกาสทำคลิปลงไปด้วยเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้ อันนี้ผมกรอกผมกรอกใส่ขวด ไว้แล้วนะครับ จะเป็นสีขาวๆขุ่นๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนผสมนะครับ มันก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่เปลือกไข่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตีไข่นะครับ ให้เข้ากัน แล้วก็มาเติมใส่ขวดนี้นะครับ มาเติมใส่ขวดนี้คือหนึ่ง หนึ่งช้อนต่อหนึ่งขวดนะครับ อันนี้ไข่หนึ่งฟองผมเตรียมน้ำไว้สิบขวดนะครับ แต่ ผมใส่ได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณแปดขวด นะครับ ก็พี่เขาบอกว่าให้ใส่ บางๆนะครับ เอาผมจำชื่อได้แล้ว พี่เขาชื่ออ่า YouTube อิสานร่มเย็นนะครับ อิสานร่มเย็นนะครับ ผมไปดูนะครับ พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ ให้ใส่น้อยๆก่อนนะครับ เขาบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยทำด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปตั้งกันเลยนะครับ ขวดน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรต่อหนึ่ง หนึ่งช้อนนะครับ ก็ถ้ามันเป็นแล้วมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ เข้มๆนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าของผมจะเป็นไหมเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวสักประมาณ อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผม มาถ่ายใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหามุมตั้งเขาก่อนนะครับ แล้วพี่เขาบอก อีกอย่างหนึ่งก็คือมุมที่เอาไปตั้งนี่ก็คือไม่ให้โดนแดดจัดนะครับ เพราะว่าถ้าแดดจัดมากเกินไปมันก็อาจจะไม่เป็นเหมือนกัน นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางไว้แถวนี้นะครับ เพราะว่า อ่ามันจะไม่ได้โดนแดดตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันจะมีร่มไม้ช่วยบังด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ บริเวณนี้นะครับ พอเราใส่แล้วนะครับ แล้วก็ นะครับเขย่าให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็พอทำแล้วก็ต้องมาเขย่าทุกวันนะครับ วันละครั้งนะครับผม อันนี้ เห็นบางคนเขาก็วางแนวตั้งบางคนก็วางแนวนอนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังไง ผมก็ จะวาง เดี๋ยวผมวาง จะลองวางสีขาวแนวนอน แบบนี้แนวตั้งดีกว่าผมจะดูว่ามันจะ ต่างกันไหมนะครับ สีขาวแนวนอนนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งนะครับ ดูว่ามันจะ แตกต่างกันไหม นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่สองขวดเกิน นะเกินก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน นะครับผม ก็เดี๋ยว วางไว้แถวนี้แล้วกันนะครับ ก็เผื่อได้ทำอีกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกคนนะครับก็ เกษตรกรมือใหม่นะครับหัดปลูกหัดทำไปครับก็ศึกษา จากพี่ๆหลายๆคนนะครับแล้วก็มา ลองทำนะครับหรือพี่คนไหนที่พอ มีความรู้นะครับทางด้านการเกษตรนะครับที่จะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำให้ผมได้เลยนะครับเพราะว่า ผมมือใหม่จริงๆนะครับเพราะว่าทำงานมา หลายปีนะครับ หกเจ็ด ปีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำเกษตรเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใครมีความรู้นะครับช่วยคอมเมนต์แนะนำบอกได้นะครับผม นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไหมนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันบ๊ายบาย